ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานแปลงใหม่นะครับ ที่จังหวัดชัยนาท นะครับ พื้นที่ขนาด 3 ไร่นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ น่าจะมีหลาย ๆ ท่านอยากดูนะครับ เพราะว่าที่แปลงนี้นะครับ เป็นพื้นที่หน้าแคบนะครับ กว้างแค่ 20 เมตรนะครับ ใครที่มีพื้นที่กว้างแค่ 20 เมตรนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ดูนะครับ แล้วก็เอาไปลองทำแบบดูนะครับ แต่อย่างพื้นที่แปลงนี้นะครับ ก็ออกแบบให้มีบ่อหัวท้ายแล้วก็เป็นคลองเชื่อมต่อกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่1นะครับ ก็จะให้ดู 2 EP นะครับ เป็น EP ที่ 1 กับตอนจบนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปรับชมกันดูนะครับ
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no.
บริเวณด้านหน้านะครับที่เราเห็นอยู่นะครับทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะถมให้หมดนะครับทำเป็นโคกนะครับสำหรับอนาคตนะครับ เจ้าของที่เขาก็วางแผนว่าอาจจะทำเป็นร้านค้านะครับ หรือจะทำเป็น ที่จอดรถหรืออะไรต่างๆนะครับ ให้มีลานกว้างๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโคกนะครับ สามารถปลูกบ้านได้นะครับทำร้านค้าร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ถึงก่อนแล้วเป็นพื้นที่ด้านหน้านะครับ หรือจะทำเป็นที่จอดรถก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาวางแผนว่าเดี๋ยวบ้านเนี่ยจะไปไว้ข้างหลัง นะครับ จะเอาบ้านไปไว้ด้านท้ายนะครับ บริเวณทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นถนนทางเข้าหลักนะครับ เพื่อเข้าไปสู่พื้นที่ด้านในนะครับ ส่วนริมนั้นนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่เขากว้างแค่ 20 เมตรนะครับ มันไม่สามารถทำถนนวิ่งรอบพื้นที่ได้เลยนะครับ เราก็จะมีเฉพาะถนนเมนหลักเมนหนึ่งนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยก็ทำเป็นแค่คันกว้างประมาณสัก 2 เมตรก็พอนะครับ เพื่อทำเป็นแนวกันดินแล้วก็แนวขอบที่นะครับ แล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ คนเดินได้เมื่อมีต้นไม้ปลูกอยู่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับ อาจจะเล็กไปนะครับ เกิดเราปลูกต้นไม้แล้วนะครับ เราจะมาเดินบนหลังคันเนี่ยอาจจะเดินลำบากแล้ว ถ้าเกิดว่าระยะยาวต้นไม้มันเริ่มโตนะครับ ส่วนบ่อน้ำนะครับที่นี่นะครับก็เลือกเป็นรูปทรง มันก็ไม่เหมือนเลข 8D นะครับ มันไม่ใช่วงกลมนะครับ เป็นวงรีนะครับ มันเป็นวงกลมไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่มันแคบนะครับ แล้วยาวนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นวงกลมเนี่ยมันก็จะเบียดหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้เป็นวงรีนะครับ ขนาดบ่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาไล่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยบ่อที่เนี่ยนะครับจะเป็นรูปทรงเลข8นะครับส่วนลูกท้ายสุดนะครับจะเป็นรูปทรงเลข9นะครับเลข8กับเลข9เนี่ยเจ้าของที่เขาเป็นคนทำมาให้นะครับว่า ลองปรับทีที่ว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับซึ่งแบบแรกที่เขาเสนอมาเนี่ยนะครับมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่เขามันแคบนะครับผมก็เลยบอกเขาว่าพี่ครับมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่พี่ หน้ากว้างแค่20 เมตรเองทำแบบนั้นเลยไม่ได้นะครับเขาก็เลยให้ผมลองปรับให้เขาหน่อยว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับผมก็เลยปรับให้เขาดูนะครับว่าพี่มันจะได้ประมาณนี้นะซึ่งพื้นที่แปลงนี้นะครับ3ไร่เนี่ยนะครับก็จะมีโคกด้านหน้านะครับมีพื้นที่นะครับให้สามารถทำนาได้ประมาณนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมนะครับทำเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็ทำเป็นพื้นที่สำหรับปลูกบ้านนะครับทำที่พักอาศัยนะครับจะทำโรงวัวนะครับอาจจะทำพวกโรงเรือนนะครับพวกปลูกผักนะครับหรือว่าทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์พวกเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับก็ยังพอสามารถทำได้บ้างนะครับส่วนคลองไส้ไก่นะครับที่นี่นะครับเราตักคลองไส้ไก่กว้างประมาณ3 เมตรนะครับความลึกอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตร นะครับ ก็ ตัวคลองไส้ไก่เนี่ยเราทำให้มันเชื่อมถึงกันนะครับจากบ่อหน้าไปหาบ่อท้ายนะครับ เพื่อที่จะได้ดินด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันเชื่อมกันได้ด้วยส่วนหนึ่ง นะครับส่วนน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะต้องฝังจากด้านหน้าสุดนะครับเพราะว่าด้านหน้าพื้นที่เนี่ยจะมีคลองอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะฝังจากตรงนั้นเข้ามาข้างในนะครับ บริเวณทางด้านนี้นะครับเราก็ยังมีพื้นที่นะครับที่เป็นกว้างออกมานะครับสามารถทำเป็นโรงเรือนได้นะครับหรือจะทำเป็น ที่เลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับส่วนพื้นที่ด้านในนะครับด้านในสุดนะครับจะเป็นพื้นที่ทำเป็นที่พักนะครับซึ่งก็เดี๋ยวให้แมคโครเก็บงานก่อนนะครับเพราะว่า นี่เพิ่งขุดเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวแต่งขอบนะครับเอาดินขึ้นมากระจายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บปากบ่อนะครับก็ลูกนี้ก็จะใกล้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปเก็บลูกหน้าต่อนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็น EP แรกนะครับเอามาให้ได้ชมกันนะครับว่า พื้นที่ที่มีความกว้างประมาณนี้สามารถทำได้ไหมนะครับก็สามารถทำได้นะครับเราจะไปออกแบบแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเราอาจจะขุดเป็น บ่อชิดมุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าทางเจ้าของที่เขาชอบประมาณนี้นะครับแล้วก็ พื้นที่แปลงนี้นะครับอนาคตต่อไปอาจจะกลายเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว นะครับในพื้นที่ที่นี่นะครับ ตอนนี้เรามีรถทำงานอยู่หลายจังหวัดมากนะครับก็มีสุพรรณบุรีนะครับนครปฐมนะครับกาญจนบุรีนะครับชัยนาทนะครับนครสวรรค์นะครับอุทัยธานีนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีพิจิตรนะครับมีพิจิตรนะครับแล้วก็ โซนทางภาคอีสานนะครับก็จะเป็น จังหวัดมหาสารคามนะครับ บุรีรัมย์นะครับ สกลนครนะครับ แล้วก็อุดรธานี นะครับ ใครที่อยู่แถวๆนั้นละแวกนั้นนะครับ ก็เข้าไปเที่ยวชมดูได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับว่าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ จะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ ใครที่ มีที่หน้าแคบประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รอชมอีกทีใน EP ที่2นะครับ ตอนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
Every time you two are getting rough, my mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, no. No, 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 no. Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no. No, no. No, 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 no.